ร้านเบิร์ดก๋วยเตี๋ยวเป็ด แอบสถานที่นี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวตรงข้ามกับเทสโก้โลตัสนะครับ เมื่อเส้นทางที่เข้ามาเนี่ยจะเจอสามแยกอยู่ตรงเอ่อตรงข้ามกับเออเจอกรุงธนาคารกรุงไทย คุณก็เลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับ ประมาณสัก สามสิบ เมตร คุณจะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเบิร์ด
ค่ะติดกับร้านขายยาโชคชัยเภสัช
นี่ติดกับร้านโชคชัยเภสัชนะครับ นี่คือเจ้าของร้านของเราครับ คนสวย
ร้านเดียวเจ้าของเดียวกัน
เออเจ้าของเดียวกันนะครับ พอกินเสร็จปวดท้องก็เข้าร้านขายยา <laughs> พูดเล่นครับพูดเล่นครับ อ่าครับเมื่อกี้ผมได้รับประทานเอ่อเอ่อก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปเรียบร้อยแล้ว อร่อยมากเลยต้องสนใจต้องมาสอบถามกับเจ้าของร้านหน่อยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อตรงนี้เปิดมานานขนาดไหนแล้วครับ
เปิด เปิดตั้งแต่เริ่มแรกเลยขายมาตั้งอายุสิบสอง
อายุสิบสองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หมายถึงว่าจนมาถึงบัดนี้ประมาณสักยี่สิบกว่าปีได้ไหม
สี่สิบสี่ปี
Really สี่สิบสี่ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
น่าเชื่อถือมากเลยเพราะว่าสถานที่เนี่ยพอผมมาบางน้ำเปรี้ยวครั้งแรกเนี่ยผมเห็นร้านนี้เด่นอยู่ร้านเดียวเลย
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเที่ยงเนี่ยคนจะคนจะเยอะใช่ไหมฮะ
ค่ะแต่หน้านี้
อืม
ข้าวเขายังไม่ได้เกี่ยวเรียนเปิดเทอมจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่เลยจากหน้านี้จะขายดีมาก
อ๋อครับผมอะไรที่ร้านเราเด่นที่สุดตอนนี้
เป็ดค่ะ
เป็ดนะครับ
เป็ดแล้วก็ขาหมู
อ๋อ นี่เห็นไหมเดี๋ยวเริ่มเที่ยงแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบสัมภาษณ์แล้วเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเริ่มมาแล้วใช้บริการกัน
ค่ะ
นี่เป็ดเรียงรายคอยต้อนรับกันอยู่นะครับ นะฮะ
เออน่องน่อง
ถั่วงอกสดๆนะครับ
ค่ะ ไม่ไม่ใส่เครื่องใน ค่ะ
เห็นเมื่อกี้มีมีบริการเกี่ยวเรื่องไอ้ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าอะไรข้าวผัดอะไรด้วยใช่ไหมตามสั่งด้วย
อ่ะอันอันนั้นอันนั้นสมัยก่อนนั้นทำค่ะแต่ตอนนี้ แค่คนมาเรียกหานิดๆหน่อยๆคือตอนนี้ไม่ไม่ได้ทำแล้วค่ะทำ
มามาเน้นทางด้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดมากกว่าแล้วก็ข้าวขาหมู
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ตอนนั้นทำเยอะ
อืม
ตอนนี้ยุคเยอะ
<laughs>
ชักอายุเยอะแล้วชัก
หม้อนี้หม้อนี้วันหนึ่งหมดไหมครับเนี่ย
เอาหมดค่ะ
หมดแน่นอนนะครับใครมาก็วังน้ำเปรี้ยวเนี่ยรีบมา
ค่ะ
รับประทานซะอร่อยจริงๆฮะ
ค่ะค่ะ
ไม่มีกลิ่นสาบเลยนะครับแล้วก็ดูสะอาด แล้วก็ชิ้นเนื้อเป็ดนี่เป็นก้อนๆเลยครับขอบอกฮะอร่อยจริงๆนะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พอปรุงลงมาแล้วเนี่ยผมรับประทานแล้วมันมันบอกว่าชื่นใจน้ำซุปก็อร่อยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คงรักษาเอ่อระดับของความอร่อยอย่างนี้ไปมาตั้งตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เออฮะฮะ ถ้าเกิดมายังไงก็มาแวะที่นี่ได้นะครับก็คงไม่มีอะไรไม่รบกวนมากนะครับ
ค่ะค่ะ
มาที่ร้านเบิร์ดเบิร์ดนี่ชื่อนี้มาจากไหนฮะ
ค่ะเบิร์ดเบิร์ดนี่หมายถึงชื่อของลูกชายคนเล็กค่ะ
เป็นชื่อของใครฮะ อ๋ออุ้ยแต่นี่เป็นเป็นชื่อเก่าแก่เลยเปล่าฮะหรือไงฮะ
ไม่อะชื่อแบบเอามาเรียกกันใหม่ๆเดิมทีขายไม่มีชื่อร้านนะคะ
อ๋อไม่มีชื่อร้านแต่ก็อยู่ตำแหน่งนี้แหละใช่ไหมฮะ
ค่ะ คือ กว่าจะมาซื้อบ้านเป็นของตัวเองก็คือตำแหน่งนี้
อ๋อกว่าจะซื้อได้นี่ใช้เวลากี่ปีครับ
ก็ ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครึ่งครึ่งชีวิต <laughs>
<laughs> ใช่ของนี่ขายมาสี่สิบกว่าปีนี่ซื้อบ้านมาได้ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม อ๋อยี่สิบปีนี้เป็นของเราแหละของเราเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะนี่ของเราค่ะของเราได้ค่ะ
โอเคครับอย่างนั้นก็เดี๋ยวผมจะพาสำเอ่อดูพื้นที่ทั้งหมดที่นั่งอะไรต่างๆนานาฮะถ้าเกิดเพื่อนๆมากันเนี่ยก็จะได้มาใช้บริการกันที่นี่
ค่ะค่ะ
นะครับ ไม่แพงนะ
ไม่แพงค่ะ
เนาะ อร่อยด้วย
น่องสามสิบห้าถ้าเผื่อที่คุณทานนั้นสามสิบค่ะ
อ๋อน่องน่องคืนนี้ใช่ไหมฮะอ๋อน่องอกเหมือนกันใช่ไหมฮะ
จิ้มอกสามสิบค่ะค่ะน่องที่คุณผู้หญิงทานค่ะ ค่ะ
น่องกับอกราคาเดียวกัน
น่องก็ น่องจะแพงกว่าค่ะอกจะสามสิบบาทน่องจะสามห้า
อืม อ๋อแล้วมีเครื่องในด้วย
ค่ะมีเครื่องในให้หน่อยค่ะถ้าคุณสั่งเพิ่มเครื่องในหรือพิเศษก็ห้าสิบ
โอเคครับ อืม อืมไม่แพงเลยนะครับจะโฆษณาอะไรสักนิดไหม
ค่ะ พูดไม่เป็น
จะขึ้นแล้ว <laughs> พูดไปได้เยอะแล้วนะเนี่ยนะฮะ
มีพวกอะไหล่พวกตีนเป็ดพวก
เออ
อ่า
เลือดเครื่องในคอเป็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเป็นจานๆต่างหากอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อ่า อืมแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราสั่งจานๆงี้คิดราคาเท่าไหร่อะฮะ
ก็ได้ค่ะ
ค่ะถ้าเป็ดก็จานละร้อยค่ะ
จานหนึ่งหนึ่งร้อยอืมก็คงเยอะๆแล้วก็สั่งกลับบ้านได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วจะมีกะเพราเป็ด
เป็ดตัว
จานละสาม
อืม
สับก็มี
ห้า
อ๋อฮะ
ขายเป็นตัวก็ขายนะคะ
อ๋อขายมันตัวตัวละเท่าไหร่ฮะเป็ดเนี่ย
ตัวสามร้อยเก้าสิบค่ะ
สามร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
โอเคครับโอ้ตัวใหญ่นะดูเลยนะเป็ดเนี่ย
ค่ะไซส์ เอ็กซ์ แอล เลย
เพื่อนๆดูสิ โอ้โหมานะมาที่ร้านนี้นะครับร้านเบิร์ดเนี่ยใกล้ๆนี่เองตรง
ค่ะตรงหน้าเซเว่นเลย
หน้าตรงข้ามเซเว่นกับ เทสโก้โลตัส นะครับ สะดวกโอเคฮะอย่างนั้นรบกวน ไม่ทราบชื่ออะไรนะครับคุณพี่ฮะ
ชื่อนี้ค่ะนอนหนูชัยมิโท
นี่
นี้นี้นอนหนู
นี้เอ่อ
นี้นามสกุลสมใจ
นี้นามสกุลสมใจนะครับ
ค่ะ
และมาแล้วอย่าลืมบอกว่าผมเนี่ยแนะนำนะฮะการจากเอ่อที่เพื่อนๆถ้าเกิดมาแถวบางน้ำเปรี้ยวหรือว่ามาแวะฉะเชิงเทรา เลี้ยวเข้ามาหน่อยนึงนะครับ
ค่ะค่ะ
ไปเจอร้านเบิร์ดของเราครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมพาตะเวนนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
นี่ครับนี่คือบรรยากาศของร้าน ที่นั่งสบายๆตอนนี้ก่อนเที่ยงเนี่ยก็คนก็ค่อยๆทยอยเริ่มมานะครับ โอเคครับ ร้านเบิร์ด